กรมอุตุประกาศเตือนล่าสุดช่วง 11 ถึง 13 กรกฎาคมนี้จะมีฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลัน ช่วง 11 ถึง 13 กรกฎาคมนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากจะมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบน ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเวียดนามตอนบนจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านไปในบริเวณดังกล่าว ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังเป็นพิเศษช่วง 11 ถึง 13 กรกฎาคมนี้ครับ